Look up, look up, yeah.
ในถ้อยคำพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าเหมือนเดิม yesterday, today and forever. God is the same yesterday, today and forever.
พระเจ้าทรงเป็นเหมือนเดิมวานนี้และสืบๆไปเป็นนิตย์
ในชีวิตนี้นะครับไม่มีอย่างอื่นเลยที่จะไม่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลง ยกเว้นพระเจ้า นะเพราะฉะนั้นเราสามารถยึด ในความดีในความมั่นคงของพระเจ้า นะพระเจ้าดียังไงก็คือพระเจ้า รักเราพระเจ้าเสียสละยอมมาเกิดเป็นมนุษย์ มาชดใช้เวรกรรมของเรามาตายแทนเรา คนไทยมักจะไม่เข้าใจแปลว่าอะไรตายแทนเราก็คือเราสมควรที่จะตายเราสมควรที่จะชดใช้เวรกรรมของเราเองแต่ว่า Jesus Christ ลงมาชดใช้แทน คนอื่นชดใช้ได้ไหมไม่ได้เพราะไม่มีคนอื่นที่ปราศจากเวรกรรมไม่มีใครที่ไม่มีเวรกรรม ยกเว้นองค์ Jesus Christ เกิดมาจากผู้หญิงพรหมจรรย์ไม่มีความบาปใช้ชีวิตอยู่33ปีไม่เคยทำบาปและตายก็ไม่ได้มีบาป รับบาปแทนเรา นี่คือสาเหตุที่เราต้องเชื่อใน Jesus Christ ไม่ใช่เพราะว่าศาสนาคริสต์ดีกว่าศาสนาพุทธจริงๆศาสนาพุทธก็เปลี่ยนไป จริงไหมครับ ศาสนาพุทธเนี่ยพอเดินทางไปหลายประเทศเนี่ยบางที่ก็สวม ผ้าเหลือง บางที่สวมผ้าน้ำตาล บางที่สวมผ้าเขียว บางที่สวมผ้าขาวแปลว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปและพระพุทธรูปแต่ละที่บางที่ก็ผอมบางที่ก็มีกล้ามเนื้อ เนี่ย บางที่ก็มีหูยาวๆบางที่ก็มีหูเล็กๆจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเหมือนทุกอย่างในธรรมชาติศาสนาพุทธมันคล้ายๆศาสนามนุษย์ศาสนาธรรมชาติเปลี่ยนไปกับเรา แต่ว่าพระองค์มั่นคงพระองค์ไม่เปลี่ยนพระองค์สร้างจักรวาลและการเปลี่ยนเนี่ยจริงๆในมันก็สร้างความเศร้านะในชีวิตเรา จริงไหมครับพอเราเห็นตัวเองแก่เราก็เศร้าเราเห็นเด็กโตเราก็เศร้า เราเห็นว่าเราต้องเปลี่ยนงานเราก็เศร้าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยถ้ามันเป็นสิ่งธรรมชาติถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีทำไมเราเศร้า เพราะว่าในวิญญาณเรารู้ว่ามันน่าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เปลี่ยนแปลง เราคาดหวังว่ามีบางคนในโลกนี้ที่ไม่เปลี่ยนแปลง ใครคือคนนี้ผมมาประกาศคนนี้คือองค์ Jesus Christ ไม่ใช่ศาสตราจารย์แต่พระเจ้าที่สร้างเมืองไทย สร้างภาษาไทยสร้างคนไทยพระพุทธเจ้าไม่เคยพูดภาษาไทย Jesus Christ เข้าใจภาษาไทย ไม่ใช่เข้าใจนะ Jesus Christ เป็นคนที่สร้างภาษาไทย เข้าใจไหมครับตรงนี้ แตกต่างนะครับพระพุทธเจ้าไม่เคยเหยียบเท้าในแผ่นดินไทยนะครับไม่เคยเข้ามาในแผ่นดินไทยแต่ Jesus Christ เป็นคนที่สร้างโลกใบนี้ ร่วมกับเมืองไทย นะอันนี้เราไม่ได้มาเปรียบเทียบเราแค่ต้องการให้คนเข้าใจแฟกต์ว่าอะไรเป็นจริงอะไรไม่ใช่จริง นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะได้พระเจ้าที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงอยากจะได้ความรักจากใครที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงอย่าคาดหวังว่าเราจะได้พบคนนี้ และแต่งงานคนนี้ ไม่มีบนโลกนี้นะในเนื้อหนังไม่มีมีแต่พระเยซู นะครับ ที่ยังอยู่บนสวรรค์และเราจะมาประกาศเรื่องยุคสุดท้ายคือเวลาที่พระเยซูจะกลับมานะครับแต่ก่อนที่จะกลับมาก่อนที่เราจะมีวันพิพากษาทุกคนพระเจ้าสั่งไว้ต้องกลับใจ และต้องรับความจริงของพระเยซูการไถ่บาปของพระเยซูไม่อย่างนั้นเราต้องถูกเราพินาศ เราจะถูกพิพากษา นะเพราะว่าเราสมควรคนพุทธทุกคนในเมืองไทยรู้อยู่แล้วว่าเราสมควรเพราะว่าพระพุทธเจ้าสอนไว้ดีอยู่แล้วว่าทุกคนมีเวรกรรม ถ้ามีเวรกรรมเราต้องหาคำตอบ นะนิโรธคือเราต้องหาคำตอบ ที่จะหลุดพ้นจากเวรกรรม หลุดพ้นยังไง ต้องมีคนที่ไม่มีเวรกรรมไถ่บาปเราเอเมนไหมครับโอเคถ้าทุกคนเข้าใจอย่างนี้นะครับให้พูดตามผมนะครับ พูดตามอย่างนี้หลับตานะแล้วก็ตั้งใจ รับเชื่อ รับพระ Jesus Christ แล้วก็รับการไถ่บาปในบัดนี้นะครับพูดอย่างนี้ว่า พระบิดาเจ้า ลูกขอกลับใจวันนี้ ลูกขอสารภาพ ความบาปของลูกทั้งหมด ลูกประกาศว่าพระ Jesus Christ เป็นเจ้านายของลูก พระเยซู เป็นพระเจ้าองค์เดียว ที่ยอมตายแทนบาปชดใช้บาปของลูก และพระองค์ฟื้นขึ้นจากความตาย ในวันที่3พระองค์ทรงมีชีวิตอยู่ ลูกขอเปิดใจ ต้อนรับองค์พระเยซู มาเป็นพระเจ้าของลูก ขอบคุณพระเจ้า ที่วันนี้ลูกรอดแล้ว ในนามพระ Jesus Christ อาเมน อาเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยาวันนี้นะครับพอเราอธิษฐานแบบนี้แล้วเนี่ยเราต้องเชื่อว่าพระเจ้าได้ยินเรา พระเจ้าได้ยินพระเจ้ามีหูพระเจ้าเป็นคนสร้างหูเพราะฉะนั้นพระเจ้าก็มีหูพระเจ้าได้ยินและพระเจ้าตอบแล้ว แค่นี้เองนะครับพอคนไทยเชื่ออย่างนี้เนี่ยเราไม่ได้ทิ้งวัฒนธรรมไทย เราเป็นไทยมากขึ้นอีกเราเป็นอิสระเรามีอิสระมากขึ้นจริงไหมครับ นะเพราะว่าตอนนี้เราไม่มีกรรมแล้วอ่ะมันเป็นอัศจรรย์จริงๆเลยถ้าคนไทยพูดสิ่งนี้ได้เราไม่มีกรรมแล้วเพราะอะไรไม่ใช่เพราะว่าเราดีแต่ว่าเพราะว่าพระเยซูดี ฮาเลลูยา
Could be a nuclear war, what the prophet saw, till you wonder where your help come from. Look up, look up, your redemption draw near.
Come the man of peace, come the mark of the beast of tribulation. Don't you be surprised when the Antichrist give for deception.